สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้แอดใหม่จะมาแนะนำวิธีการสังเกตเลขชุดนะคะ ที่เราจะนำมาใช้นะคะในการลงทุนในยี่กี่ วันนี้แอดใหม่นำเสนอใน EP ที่ 4 นะคะ ก่อนที่ทุกคนจะไปชม ทริคดีๆที่แอดใหม่นำมา แนะนำให้กับทุกคนนะคะ แอดใหม่อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำมาแนะนำกับเพื่อนๆเนี่ย เป็นเพียงแนวทางนะคะในการศึกษาทางตัวเลขนะคะในวงการหวยยี่กี่เท่านั้นนะคะ การที่ทุกคนจะนำไปลงทุนหรือไปเล่นอย่างไรนั้นก็ขอให้ทุกคน ใช้วิจารณญาณในการเล่นให้ดีนะคะ คิดไตร่ตรองให้ดีนะคะ ว่าควรจะลงทุนหรือเปล่าเนาะ แอดใหม่จะใช้ผลของ Lotto VIP นะคะ วันที่ 9 พฤษภาคม 2563 นะคะ โดยวันนี้นะคะแอดใหม่ก็ได้ สังเกตตัวเลขนะคะในช่วงของบ่ายวันนี้เนาะแล้วก็ นำมาแนะนำกับเพื่อนๆ ซึ่ง เป็นวิธีเดียวกันกับเมื่อวานนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่า เลขของแอดใหม่ วิธีการของแอดใหม่ นะคะ มีคนบอกว่า ไม่เคยเห็นใครที่นำสูตรเดิมๆ นะคะ สูตรเก่าๆนะคะ แบบเก่าๆเนี่ย มาแนะนำซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ เห็นแต่คนนำสูตรใหม่ๆมาแนะนำ เพราะว่าแอดใหม่พยายามที่จะศึกษาและสังเกตตัวเลขที่สามารถนำไปใช้ได้ในทุกๆวัน นะคะ เป็นวัฏจักรของตัวเลขเนาะ มาดูผลนะคะ ซึ่งแอดใหม่ จะให้ สังเกตว่า แอดใหม่เริ่มมาจับในรอบที่ 21 เพราะว่ามันมีเลข มาทั้งบนและล่างนะคะ 888 เนี่ย เมื่อวานก็สังเกตว่าตอง 8 มาปุ๊บสูตรเปลี่ยนทันทีนะคะ วันนี้แอดใหม่ก็เลยจับทิศทางของตัวเลขที่มาบนล่างนะคะ มีเลข 8 มาเยอะๆ แอดใหม่ก็ เพิ่งใช้การสังเกตในวันนี้นะคะ แล้วก็มาจับ สูตรดูแนวทางของตัวเลขเลยนะคะ แล้วก็วางให้กับเพื่อนๆ ในกลุ่มนะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะแอดใหม่จะเน้นไปที่การแนะนำสูตร แล้วก็แนะนำวิธีการเล่นมากกว่า เพราะว่าทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ จริงในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ต้องรอแอดวางเนาะ เอามาดูนะคะแอดใหม่ก็จะใช้ ผลของ แอดใหม่จะใช้สูตรนะคะ เหมือนเมื่อวานเนาะก็คือการสังเกตตัวเลขที่มาเรียงกันแบบคู่และแบบคี่นะคะ คือเราดูชุดตัวเลขที่มันเป็นไปได้ แล้วเราก็นำมาจับทิศทางของตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูในรอบที่ 21 นะคะ ซึ่งในช่องนี้นะคะก็จะเป็นช่องที่แอดใหม่จะนำตัวเลขที่ออกผลแล้วนะคะมาเรียงกันทั้งที่อยู่ในรอบเดียวกันนะคะแล้วก็รอบที่มาในชุด3ตัวบน 2-3 รอบเรียงกันนะคะ ถ้าเป็นแถบสีน้ำเงินแบบนี้สีฟ้าแบบนี้คือตัวเลขที่มาในชุด3ตัวบน 2-3 รอบเรียงกันนะคะ แต่ถ้าเป็น สีขาวปกติที่เป็นแถวสีขาวปกติแบบนี้ ก็คือตัวเลขที่มาในรอบเดียวกันแบบนี้นะคะ ทวนความเข้าใจก่อนนิดนึงเนาะ หลังจากที่แอดใหม่นำตัวเลขมาเรียงแล้วนะคะก็จะนำตัวเลขที่หายไป ในชุดนี้ นะคะ มาวางในช่องนี้เราก็จะได้ตัวเลขที่จะนำไปรูดบน2ตัว19ประตูนะคะ แล้วก็จะใส่ผลที่ช่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู ในรอบที่21กันเลยนะคะรอบที่21เนี่ยแอดใหม่เรียงไว้ได้5791เป็นเลขเรียงแบบคี่นะคะจากนั้นก็ตัวเลขที่ หายไปนะคะก็คือ680นะคะเราก็จะนำเฉพาะ8กับ0นี่แหละค่ะมารูดบน2ตัว19ประตูนะคะเอาเฉพาะ2ตัวนะคะ ผลก็เข้าที่รอบที่22เลยนะคะเป็นรอบที่1ผลออก48นะคะ จากนั้นเราก็ดูในรอบที่22ไม่มีเลขที่มาเรียงกันทั้งในรอบที่21 22แล้วก็ทั้งในรอบที่22ของมันเองไม่มีเนาะแอดใหม่ก็ละไว้นะคะว่าไม่มีเนาะ ต่อไปก็มาดูในรอบที่23นะคะ รอบเดียวกันเลยในรอบที่23เนี่ยแอดใหม่ก็จะเรียงได้ที่2024นะคะ024ตัวเลขที่หายไประหว่าง024ก็คือ1กับ3นำ1กับ3ไปรูดบน2ตัว19ประตูผลออก41นะคะ ต่อไปก็มาดูในรอบที่24นะคะในรอบที่24เนี่ยไม่มีตัวเลขที่มาเรียงกันนะคะแอดใหม่ก็ใส่ละไว้นะคะ ต่อไปก็ไปดูที่รอบที่25ค่ะในรอบเดียวกัน ในรอบที่25เนี่ยแอดใหม่จะจัดชุดได้2ชุดนะคะในชุดที่1เนี่ยคือชุดที่อยู่ในรอบเดียวกันอยู่ในแถวสีขาวเนาะ024นะคะเลขที่หายไปก็คือ1กับ3ก็นำไปรูด1กับ3นะคะผลก็เข้าในรอบที่3ก็คือรอบที่28นะคะ763ต่อไปอีกชุดหนึ่งนะคะก็คือในแนวตั้ง มาจากรอบที่23 24และ25นะคะได้1357ตัวเลขระหว่าง1357ก็คือ246นะคะนำเฉพาะ2ตัวท้ายก็คือ4กับ6ไปรูด2ตัว19ประตูผลเข้ารอบที่26นะคะ04เป็นรอบที่1 อันนี้ก็คือเหมือนสูตรเมื่อวานเลยนะคะ เพราะว่า ก็ดูจากสังเกตว่าแนวทางตัวเลขของสูตรก็จะเปลี่ยนไปเนาะสังเกตจากเลขเบิ้ลหรือเลขชุดที่มา เหมือนเลขไหลเรียงๆกันมาตอนนั้นพอหยุดปุ๊บเลขสูตรก็จะเริ่มเปลี่ยนนะคะแอดใหม่สังเกตอย่างนี้เนาะ ต่อไปนะคะในรอบที่26นะคะจัดได้1ชุดคือรอบเดียวกัน024นะคะเลขที่ได้ก็คือ1กับ3นะคะตัวเลขที่อยู่ระหว่าง024ก็นำไปรูดนะคะเข้ารอบที่28นะคะ63ต่อไปก็รอบที่27ค่ะนำมาเรียงกันได้8024ตรงนี้แอดใหม่ไม่ได้ใส่แถบไว้นะคะมาจากรอบที่25 26แล้วก็27นะคะนำมาหาเลขชุดที่หายไปก็คือจะได้เลขคี่มา913นะคะก็ได้เลขชุดเดียวกันเลยค่ะเข้าที่3นะคะ63ดูที่รอบที่28นะคะรอบที่28เนี่ยไม่มีตัวเลขที่มาในรอบเดียวกันเนาะแต่ว่าแอดใหม่ใช้เลขชุดที่มาในรอบ26 27และ28นะคะตัวเลข2ชุดนี้นะคะ ก็คือสังเกตว่ามันจะมีตัวเลขที่มาเรียงกันครบ5ตัวเป็นเลขคู่0 2 4 6 8นะคะถ้าเรียงเลขคู่แบบนี้เนี่ยแอดใหม่ให้นับใช้2สูตรนะคะก็คือให้เรานับเพิ่มขึ้นไปอีก2ลำดับจะได้0กับ2นะคะเราก็นำ0กับ2ไปรูดนะคะเข้าในรอบที่29เลยค่ะเข้าเด้งๆนะคะ คือออก702เนาะ อันนี้ก็คือทริคหลายๆทริคที่แอดใหม่นำมารวมกันสำหรับสูตรเลขคู่เลขคี่นะคะถ้าเจอตัวเลขที่มาเรียงกัน5ตัวเนี่ยให้นับเพิ่มขึ้นไป2ลำดับ ก็คือ0 2 4 6 8แล้วก็02นำ02ไปรูดนะคะ ต่อไปนะคะอีกชุดหนึ่งก็คือ0 2 4 6 8เหมือนกันแต่เราจะนำตัวเลขที่ นะคะอยู่ในลำดับ สุดท้ายก็คือตัวเลขของ468ตัวเลขที่สูงที่สุดในเลขคู่เรียงนะคะ ก็จะได้ตัวเลขที่หายไปก็คือ5กับ7นำ5กับ7ไปรูดนะคะก็จะเข้าในรอบที่30นะคะ56เนาะ เข้าเป็นรอบที่2นะคะอันนี้คือแนวทางและวิธีการที่แอดใหม่ได้นั่งสังเกตตัวเลขแล้วว่า สามารถใช้เทคนิคนี้และสูตรนี้ได้นะคะต่อไปรอบที่29ก็เหมือนกันค่ะมันเป็นเลขที่มาเรียงกันอยู่นะคะ รอบที่27 28 29เนี่ย0 2 4 6 8เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะได้เลขชุดเดียวกันกับรอบที่28ค่ะสำหรับตัวที่ยังไม่ออกผล เนาะ เพราะฉะนั้นก็คือ02นะคะ ในรอบนี้เนาะ02มันออกไปแล้วนะคะแต่เราได้ชุดใหม่มาก็คือ02เราก็นำไปรูดนะคะผลเข้ารอบที่32ค่ะ26ต่อไปก็ชุดเดิมค่ะได้5กับ7นะคะเราก็นำไปรูดมันก็เข้าในชุดที่2แต่ว่าเป็นรอบแรกของชุดนี้ นะคะซ้ำกันกับรอบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะพอเข้าใจแล้วก็เห็นแนวทางของการสังเกตตัวเลขแล้วก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ คือตัวเลขมันก็จะหมุนไปเปลี่ยนไป แล้วก็เป็นไปตามสูตร ก็ถือว่าสูตรเดินดีนะคะเนี่ยสังเกตว่าสูตรจะเดินดีภายใน3รอบนะคะ ต่อไปนะคะในรอบที่32เลยนะเอารอบที่31ค่ะ รอบที่31นะคะมา14421เนาะแต่ว่าแอดใหม่จัดเรียงชุดได้ในแนวตั้งแบบนี้นะคะ รอบ29 30 31นะคะ0246เลขที่หายไปคือ135นะคะเราก็จะเอาตัวเลข2ลำดับสุดท้ายนะคะ3กับ5ไปรูดนะคะ ผลเข้าในรอบที่34ค่ะเป็นรอบที่3นะคะออก36ถ้าได้3ตัวมานะคะก็ให้นำเฉพาะ2ตัวท้ายไปรูดนะคะ จากนั้นก็รอบที่32ค่ะ52696ในรอบเดียวกันไม่มีนะคะเราก็จะใช้ในรอบที่31แล้วก็รอบที่32ได้246นะคะผลก็คือ3กับ5เหมือนเดิมนั้นเราก็จะตามเลขชุดเดิมเพราะว่ามันจะชนกันนี่แอดใหม่ไล่ไปถึงรอบที่33ด้วยเลยนะคะ ก็คือได้เลขมาเรียงกันเนี่ยชุดเดิมแล้วก็ตามเลข3กับ5นะคะผลก็เข้าที่36เนาะก็เกือบเด้งไปนะคะเกือบออก35เนาะถ้าออก35ก็คือได้เด้งๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะมันมาออกรอบที่35 35ตรงๆเลยเนาะ นี่คือจากเลขที่มาซ้ำๆกันนะคะ ต่อไปนะคะ แอดใหม่ก็พยายามที่จะสังเกตแล้วก็หาทริคต่างๆมาฝากกับทุกๆคนนะคะที่มันสามารถใช้ได้จริงๆในทุกๆวันเนาะตอนนี้แอดใหม่ก็ลงมาให้เอาอีกรอบนึงก็แล้วกันรอบที่34นะคะรอบที่34เนี่ย ตัวเลขที่มาเรียงกันเป็นแบบคี่นะคะแอดใหม่ใช้ตั้งแต่รอบ32ถึงรอบ34ได้135ตัวเลขที่อยู่ระหว่างนี้ก็คือ2กับ4นะคะก็ยังไม่ออกผลเราก็รูด2กับ4ไปยังไม่ออกผล ต่อไปก็มาถึงรอบ35อีกค่ะเราก็ได้357แล้วก็135แล้วก็รูด46กับรูด24นะคะแบ่งเป็น2ชุดชุด46เนี่ยมันไปเข้ารอบที่38นะคะเข้าที่67ตรงนี้นะคะ เป็นรอบที่3ต่อไปก็ชุด135นะคะ ชุด135เราก็รูด24มันก็มาซ้ำกับรอบที่34ที่ยังไม่ออกผล ก็ซ้ำตัวเดิมนะคะรูด2กับ4ก็มาเข้าใน เป็นรอบที่3เนาะเพราะรอบที่36เนี่ยยังไม่ออกผลเลยนี่ก็ซ้ำนะคะ2 4ซ้ำ2 4ซ้ำแล้วก็ยังไม่ออกผลพอมารอบที่36ก็ได้เลขมาเรียง135อีกแล้วก็ได้เลขที่ต้องนำไปรูดก็คือ2กับ4เป็นตัวเลขที่หายไปนะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนรอบเมื่อกี้เลยค่ะนะคะ2 4ซ้ำนะคะ2 4ซ้ำเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะนำไปรูดนะคะ2ตัวบน19ประตู ผลออก27ในรอบถัดไปนะคะยังถือว่าอยู่ใน3รอบอยู่ มาถึงตรงนี้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะจะเข้าใจในเทคนิคนี้มากขึ้นนะคะคือให้เราสังเกตเลขคู่เลขคี่ที่มาเรียงกัน3ตัวขึ้นไปนะคะ3ตัว4ตัว5ตัวแล้วก็หาตัวเลขที่อยู่ระหว่างนั้นที่หายไป นะคะถ้าได้ตัวเลขระหว่างชุดมา3ตัวให้ใช้2ตัวท้าย นะคะถ้าได้2ตัวก็ใช้2ตัวเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเจอเลขคู่หรือเลขคี่ที่มาเรียงกัน5ตัว ให้นับเพิ่มไปอีก2ลำดับนำไปรูด2ตัว แล้วก็ให้ใช้ตัวเลขที่อยู่ระหว่างชุดนั้น ที่มากที่สุด เหมือนในรอบนี้นะคะ รอบนี้2รอบ นะคะวันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของการสังเกตตัวเลขที่ได้มาจากเลขคู่เรียงและเลขคี่เรียงนะคะเป็นเทคนิคง่ายๆถ้าเพื่อนๆดูซ้ำๆก็จะ เชื่อว่าแอดใหม่เชื่อว่าจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ วันนี้แอดใหม่ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในวันถัดไป นะคะ ก่อนที่จะเล่นหรือนำไปใช้อย่างไรแอดใหม่ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการเล่น ให้ดีๆใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนะคะแล้วก็จะให้ดีมากขึ้นคือทุกคนต้องเช็คสถิติแล้วเก็บสถิติด้วยตัวเอง นะคะย้อนหลังไปได้2วัน3วันในสูตรนี้และในทุกๆสูตรด้วยจะดีมากนะคะ วันนี้แอดใหม่ก็ฝากไว้เท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ